อือหือเฮ้ยมีไก่มาตีอยู่แถวนี้ด้วยว่ะ วันนี้หนูเอาราคามาได้เลย
ตี
ไอ้ยี่ตายเลย เอาไม่ สวัสดีครับผมอยู่ผม Kaitagon ฮะแล้ววันนี้เนี่ยจะมาโปรโมทเซิร์ฟที่มีชื่อว่า fullsky เซิร์ฟนี้เนี่ยเป็นเซิร์ฟ MMORPG นะครับผมเราจะไปดูคร่าวๆกันก่อนเลยนะเซิร์ฟเวอร์นี้เปิดในเวอร์ชั่นทุกเวอร์ชันนะฮะตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด ถึง หนึ่งจุดสิบหก ขึ้นไป นะฮะ แล้ว เซิร์ฟนี้เนี่ยเป็นระบบเซิร์ฟเวอร์ MMORPG ที่ใส่ Resource Pack มาด้วยนะฮะดูนี่นะฮะเป็นอะไรวะดาบไฟ ดาบไฟร้อนแรงแล้วก็อันนี้จะเป็นดาบเอ่อดาบดาบอะไรวะ
เอาหิน
ดาบหินดาบหิน นะ แต่ความแรงมันก็เยอะอยู่อันนี้คือของเริ่มต้นปะอ๋อนี่คือของ ของเริ่มต้นใช่ไหมอันเนี้ย
เติม ของเติมของเติม
ของเติมของเติมอันนี้คือคาตานะของเติมนะฮะอันนี้เติมเท่าไหร่ห้าร้อยบาทใช่ปะอ่ะ นะฮะ <laughs> ไม่ตอบนะ
อันนี้
อันนี้ก็คือเซตยูทูบเบอร์นะอันนี้ก็คือ เอ่อทำคลิปนะฮะเป็นเวลาห้านาทีนะอันนี้เป็นกิจกรรมของเซิร์ฟเวอร์นะฮะคือทำคลิปโปรโมทเซิร์ฟแนวนี้อะไรประมาณนี้นะฮะก็คือโปรโมทเพียงแค่คลิปเซิร์ฟเวอร์นี้ห้านาทีต้องไม่ต้องมีเอ่อไม่ต้องมียอดวิวก็ได้นะฮะก็คือแบบเราแบบยืนนิ่งๆ เอ เอฟ เค เนี่ยแล้วก็รอห้านาที on ห้านาทีพอเว้ยกูกู on ห้านาทีพอ
เย้บัว
แล้วกูแล้วคุณก็จะได้เซตพิเศษนะฮะทางแอดมินเนี่ยเราจะได้จะจะจะโอนมาให้เลยนะฮะเป็นเซตเอ่อกระบองอะไรวะเนี่ยคืออะไรวะ
ดาบมา
ดาบยูทูบเบอร์แล้วก็มี ชุดยูทูบเบอร์ทั่วไปนะฮะเอาไว้ตบไก่ในเซิร์ฟเวอร์ได้นะฮะเพียงแค่คุณอัดคลิปห้านาทีแล้วคุณก็จะได้ของพวกนี้แล้วก็ protect ยี่สิบคูณยี่สิบแล้วก็เงิน สองหมื่นห้าพัน นะฮะซึ่งตอนนี้เรามีเงินอยู่ สองแสน นะฮะแอดมินเสกมาให้นะฮะอ่าเยี่ยมไปเลย อันนี้คือเข้ามาเนี่ยก็ต้องโหลด Resource Pack กันก่อนนะกดตรงนี้อันนี้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด แล้วก็ หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ถึง หนึ่งจุดสิบสอง แล้วก็ หนึ่งจุดสิบห้า อะไรประมาณนี้ซึ่งผมเล่น หนึ่งจุดแปด ก็กดดาบไออันนี้ไปนะฮะดาบแรกอันนี้ก็คือ scoreboard นะฮะไม่ต้องสนใจมันนะฮะต่อไปเราไปเข้าล็อบบี้กันก่อนเลยนะฮะเข้าตรงนี้ไปนะฮะอันนี้ก็คือ อ่าเข้ามาเนี่ยเราจะต้องเลือกเผ่าพันธุ์กันก่อนนะฮะคือต้องเลือกดีๆนะก็เหมือนเข้าเข้าแบบแบบ MMORPG นะฮะจะมีเอ่อพวก orc นะฮะเป็นพวกเอ่อเป็นพวกไอตัวเขียวๆนะมนุษย์ยักษ์นะฮะอันนี้เป็นแต่มันเป็นลิงนะดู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 ดี นะแล้วอันนี้เป็นสายโจรนะฮะคือโจรเนี่ยก็จะมี skill ว่องไวแล้วก็วิ่งความเร็วนะไม่เหมือน orc นะฮอ orc เนี่ยจะเป็นพลังกายแล้วก็เลือดอึดนะฮะมันก็คือสายแท้งนั่นเองนะอันนี้ก็คือแบบสายพริ้วนั่นเองและส่วนต่อไปนะฮะเป็นสาย เอ่อ human นะฮะเป็นสายที่เน้นการโจมตีรุนแรงนะก็คือสาย damage นั่นเองนะฮะ ส่วนผมเนี่ยจะเลือกอะไรนะอย่างผมก็ต้องเป็นโจรอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าผมเนี่ย เกรียนชาวบ้านนะฮะวัน เราถึงเรื่องกันสมัยก่อนนี่กระเบิดบ้านกันจะมันเลยนะนะ และนี่นะฮะก็คืออะไรวะเนี่ยอืมเราอยู่กันที่เอ่อ
พามาเป็น
อืม item ฟรีนะฮะ item ฟรีนั่นเองนะฮะก็คือของพวกนี้เนี่ยจะเป็นการสุ่มเอานั่นเองนะฮะ เราจะได้เอ่ออะไรวะเนี่ยได้เกลือนะฮะได้เกลือแล้วเวนเอ้ย อ่ะต่อไปเนี่ยเราเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมัน warp ไปเรื่อยเลยวะเนี่ยฮะ โอ้ย
ไกด์พา
โอ้ย
<chuckles>
โอ้ย
ไกด์พามาแล้ว
โดน warp เดี๋ยวไอ้เหี้ยใคร warp กู เออ ให้ตายเถอะแป๊บนึง อ่ะ
ไกด์พา
resource pack เนี่ยก็ดูสวยนะเฮ้ยเชี่ยมีดาวตกด้วยยัดเข้ เฮ้ยเหี้ยเฟี้ยวดีว่ะเออ เอออันนี้เป็น donate นะฮะอันนี้คือเป็น donate นะฮะของ donate ตัวละครคนที่ donate เอ้า มัน warp ไปเรื่อยหรือวะเนี่ยฮะ อ๋อที่มันที่มันระบบ warp อย่างนี้เนี่ยก็คือไกด์พาทัวร์นั่นเองนะอืออ๋อ ก็คือคุณเข้า <coughs> คุณเข้ามาเนี่ยก็คือแบบว่าไม่จำเป็นต้องแบบว่าไปไปถามคนอื่นนะฮะคือแบบมันจะมีไกด์พาทัวร์นั่นเองแบบเมื่อกี้นั่นเองนะฮะและอันนี้เนี่ยผมก็กลับมาหน้า spawn เหมือนเดิมนะฮะอ่าเห็นไหม ก็จะมี item ฟรีแล้วก็ warp นะฮะ เอ่ออันนี้คือ warp อันนี้คืออีเวนต์นะฮะเราจะไม่พูดถึงล็อบบี้นะฮะเราจะพูดถึงรายละเอียดในเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะฮะคือมีอะไรฮะ
ผม
อ่าตาม จี เอ็ม ไปเลยฮะ ก็คืออันนี้เป็นหน้า teleport นะฮะเราก็คือเราจะไปฟาร์มของเอ่อฟาร์มของอยู่ไหนวะ dungeon ตีบอส เอ่อเราจะไปดู dungeon กันก่อนนะ dungeon ก็คือประมาณนี้นะฮะคือเข้ามาเนี่ยก็จะคุณก็จะเห็นหน้าตาหล่อๆของคุณนะฮะแล้วก็จะเป็น unlock level นะฮะ บทกล่องอะไรพวกนี้เลเวลสองก็เปิดกล่องเลเวลห้าก็คือคำสั่ง set home ได้อีกหนึ่งทีนะฮะอะไรประมาณนี้นะส่วนของอ่านี่นั่นคือ quest รายวันนะก็คือ เอ็น พี ซี รายวันนั่นเองนะ เออเราเวลหนึ่งเราควรไปไหนอ่ะอืม
มาตาม
เฮ้ยเย็ดเคมีผึ้งด้วยเฮ้ยผึ้งผึ้งแม่งวิ่ง ผึ้งตัวจริงมั้ยเนี่ย โอ้ยกูมาทำที่อะไรกับผึ้งวะเนี่ยโอ้ยกูมาตีบอสนี่ว่ะเอาเลเวลหนึ่งก็จะเป็นตีหมูนั่นเองนะ อืมไอหมูกัด เฮ้ยหมูกัดไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยมีหมูกัดด้วย <laughs> ให้ตายเถอะไอเวนแหลกเลยนะ เอ้าหมูมันกัดกูจริงๆนะเนี่ยโอ้โหดูดูดู เออว่าหมูกัดโดนหมูกัดจนตายนี่อนาถเลยนะเอ้ยอย่ากัดดิอันนี้ก็เป็น quest รายวันนะก็คือเราเอาสมุด quest item แล้วอุ้งจะกัดอะไรกูนักหนาละไอ้สัตว์เอ้ยเอามาโอเค นะฮะอันนี้ก็เป็น quest รายวันเลเวลหนึ่งนั่นเองคุณก็ตีไปถึงเวลสองนั่นเองคุณจะไปปลดล็อกไปที่เวลสองตรงนู้นนะฮะ นั่นมีบอสอีกไหมตรงไหนนะบอสอืมอ๋ออันนี้ให้แลกของ quest หลักเป็นเลเวลหนึ่งอ๋อนั่นก็คือ ดาบอาบูดาบีโอ้โหดาบประเทศดูไบว่ะอืมยึดเค ไหนว่าของอ๋อนี่ไงโจรเลเวลหนึ่งอ๋อต้องแลกตามตามตามสายที่เราเลือกใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ๋อเลือกโจรก็คือกดอันนี้เอา อ๋อโอเคฟาร์มให้ได้หมูป่าโพนี่ เอ่อหกสิบสี่อันแล้วก็มาแลกกับอะไรนะ
ใช่ได้
แลกกับไออะไรนะไอ อะไรวะถุงมือวอลเวอรีนอืม ใช่แล้ว อันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้ป้ายโฆษณาป้ายโฆษณามีป้ายโฆษณาด้วยมีหมูมันหลุดแถวนี้ด้วยวะ อ๋อ <laughs> ตาย ไอ้หมูหมูธรรมดานี่ว่ะอ๋อเนี่ยบอสเนี่ยบอสเนี่ย อ๋อบอสเป็นห้องแบบไอ้นี่เลยว่ะ อ๋อเข้าไปก็จะเจอบอสใช่ไหมตีไม่แรงเท่าไหร่ใช่ไหม
โอ้
อืม
ดอกเดียวน่าจะตาย <chuckles>
เราก็กินแอปเปิลทองดิเราใส่เราใส่ buff ไปเยอะเฮ้ยเรามีชุดยูทูบเบอร์แล้วไง อืมไม่ไปกลัว อืมไหนวะ
ไหวอยู่ ไม่นานตอนนี้น่าจะตาย
อืม ไหน อ๋อบอสบอสต้องต้องเกิดเป็นเวลาใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวเสกเขามาก็ได้
อ๋อนี่คือบอสใช่ไหม เฮ้ยบอสไม่ทำอะไรเลยอะ โอ้ยบอสไม่ทำอะไรเลยเหรอมาดิ โอ้โหดูเลือดแม่ง <laughs> ไอ้เหี้ยเลือดโคตรเยอะเลย อืมอันนี้ก็คือบอสนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวดับไฟก่อน นะ คือคือควรเอาเพื่อนมารุมกระทืบมันนะไอตัวนี้แล้วแม่งก็ยิงชิบหายแล้วตัวนี้คือออกไม่ได้ด้วยใช่ไหมเนี่ย โอ้โหออกไม่ได้นะอันนี้ก็คือต้องต้องตายเดี๋ยวเราตายของตกไหม
ไม่ไม่ตกครับออกออกได้นะ
ไม่ตกใช่ไหมโอเคเฮ้ยนั่นคืออะไรวะนะไอไก่นั่นคืออะไรวะ
เป็นของ
อ๋อ
ไอเทม
อ๋อเป็นของ หัวใจบอสอ๋อหัวใจบอสก็คือฆ่าบอส บอสบอสครั้งหนึ่งเนี่ย drop drop กี่อัน drop กี่อันครับ
อืมอันเดียวครับ
อันเดียวใช่ไหมก็คือตีประมาณยี่สิบสี่อันนะฮะตีจนตาเหลือกกันตี นอนนี่นอนเต็มอิ่มมันดูดดูดยาเอาแล้วก็ไปตีบอสนะรอบอสเกิดชิบหายเลยนะนั่นแหละฮะผมก็คือการตีบอสของเซิร์ฟนี้นั่นเองนะฮะอ๋อโอเคเพื่อเสร็จเวลสองแล้วเนี่ยคุณก็ว่าต้องขึ้นมาบนนี้นะขึ้นมาทางบันไดตรงนี้ที่เขาเตรียมไว้ให้นะเอาเอากูแหลกกูแหลกเออเออกูแหลกเออมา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 แล้วมาแล้ว
เลือก
อ๋อนี่คือผู้เช่า อ๋อเช่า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 บ้านพักอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอคอนโดเหรอ <laughs> มีคอนโดอยู่บ้านในที่ฟาร์มด้วยเหรอ
เป็นร้าน ใช่เป็นร้านค้า
อ๋อแต่พวกแต่ส่วนใหญ่คนในนี้จะทำเป็นร้านขายของกันใช่ไหม
ใช่
อ๋อเอเอไซ เอไซมันขายอะไรวะเนี่ยอ๋อขายหัวก็ขายหัวออก ขายหัวอุ้ยหัวใครวะเนี่ยเยอะไปหมดเลยเนี่ยอืมอ๋อแต่แต่หัวนี่ก็คือฆ่ากันเองได้ใช่ไหม
มัน อ่าได้ครับ
อ๋อโอเคประมาณนี้นะฮะก็คือคอนโดเนี่ยคอนโดแพงไหมคอนโดแพงไหม
สามหมื่น
สามหมื่น
ต่อสามวัน
สามวันโอเคสามหมื่นเอ้ยได้ เอ บี ซี นี่หว่าไอ้นี่มันดังนี่นะเนี่ยอืม
ใช่เขาเข้ามาแล้ว <chuckles>
อืมมาแรงนะคนนี้มาแรง อืมแล้วก็ใครวะเนี่ยเราจะไปสนใจกันคนเช่ามากเลยเราไปดูเวลต่อไปกันเลยนะฮะเดินอย่างนี้เดินแนะนำให้กด เอฟ ห้า เดินนะแม่งมีดูมิติมากกว่านะฮะอืม โอ้โหแต่มันใหญ่นะฮะจริงๆเนี่ยคือโลกแห่งนี้มันใหญ่มากนะฮะ อือหือเฮ้ยมีไก่มาตีอยู่แถวนี้ด้วยว่ะ วันนี้หนูเอาราคามาได้เลย
ตี
ไอ้เหี้ยตายเลย เอาแม่ง ไอ้เหี้ยโปรโมทเซิร์ฟอยู่ดีกูฆ่าคนได้เฉยเลยเนี่ยฮะ อ๋อคือมันฆ่ากันได้ใช่ไหม มีไก่ให้ฆ่าด้วยเอาเออเอาฆ่าเสร็จปุ๊บแล้วได้หัวด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อฆ่าไก่นี้ได้หัว
อ่า
อืม อ๋อโอเคอันนี้โหโลกใหญ่แน่ๆนึกว่าเข้ามาใน Sword Art Online แล้วเนี่ยโอ้โหให้ตายเถอะ
เป็นภาษาไทย
ส่วนการไปหน้าล็อบหน้าล็อบบี้นะฮะพิมพ์ทับเมืองเอานะฮะพิมพ์ภาษาไทยได้เลยนะไปเป็นอ่าเรียบร้อยนะฮะอือเยี่ยมไปเลยหรือทับ spawn ก็ได้ใช่ไหม ทับ spawn ได้ไหม
ใช่
อ่าทับ spawn ได้โอเค นะครับผมฝากไว้กับเซิร์ฟ fullsky นั่นเองนะครับเป็นเซิร์ฟ MMORPG นะครับผมเข้ามาเล่นกันได้คน on เท่าไหร่นะต่อวัน สี่
สามสิบสี่สิบ
สามสิบสี่สิบใช่ไหมโอ้โหเยอะนะเนี่ย เยอะนะฮะไม่ต้องห่วงว่าคนไม่มีเพื่อนเล่นนะมีแน่นอนนะเซิร์ฟนี้นะฮะแนะนำกันไว้ไว้ด้วยนะฮะวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนเพียงนี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ใครที่อยากให้ผมโปรโมทเซิร์ฟเนี่ยก็ ทักเฟซนะฮะเท่านั้นนะฮะอย่าพิมพ์ใต้เมนต์ YouTube ใช่ไหมโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนเพียงนี้ใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆ